สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
มากล้อง ไปตั้งทางหลังเถอะ
พอกันอีกแล้วกับสองน้องเดือนพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
สวัสดีพี่น้อง สบายดีปะลุง
ผ่าประสาทประคมขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อีกหาสมงข้างหน้าอาจจะมีเครื่องใหม่ว่า
สาธุแม่วะสาธุแทนดอกสาธุแทน
<laughs> ออกมาแบบสีเขียวพี่น้องเอ้ยเอาตองมาให้แม่เฒ่า
สมกัน
เพราะว่าย่าน
มามาเจอเจซ้ายกำลังนวล
ย่านสะปุยมันวิ่งขึ้นนะ
นวลผู้บ่าวน้อย
นอนผู้บ่าวน้อยป้าดสีหนุ่มพี่น้อง
ย้ำมาอีกก็ได้กันเลย
สี่หนุ่มก็อีเทาหนึ่งนี่
สี่หนุ่มอีเท้าหนึ่งใช่ไหมป้าอีเท้า
เจซ้ายเมาผู้เดียวเลยผู้เดียวอ้ออ้อ
มีแต่ผัวอ้อได้ปะ
ลาบปากเกินบ่
ผู้เดียวอ้ออ้อ
ลาบปากเกิน
ผู้เสือดำขาดแห้งอ้อ
อ้อแต่
เอาแต่เพื่อได้ยังไปลาบ้าน
อ้อแต่กลางเวียน
อ้อแต่กลางเว้น
เอาเอามาใหม่ของเราพี่นะ
กลางคืนแห้งอ้อค่ะ
น่า พอลุงอ่อนนี่ไฟแรงกว่าหมู่พี่น้อง
มาใครเราเอาไม่รู้เลยยัง
เอามาใหม่ถุงหนึ่ง
ยังบ่ให้เรามี
คือว่าเอาขึ้นมารอบแรกแล้วบอกมาซื้อแม่นะ
เว้าเก่งกว่าหมู่ประสบการณ์หลายกว่าหมู่
กินแม่น่ะ
อ่าแต่
สาวนี่เป็นแสบเนาะ
เออ
แน
เอามา
เรามีประสบการณ์
่
แม่ฮะมีประสบการณ์มาจากแล้วว่าอ๋อ
บ่าวเกาหลีก็เว้าบ่เก่งปานใดพี่น้องเอ้ย
แม่นว่าบุบ่เก่ง
เว้าบ่เก่งแต่เน้นคารมเพิ่นว่า
เฮ็ดในแนวกูได้ได้ พ่อกับแม่นะบอกเป็นเป็น
เออ
อืม
ฟังเอาเด้อพ่อกับแม่
พ่อกับแม่
ลูกว่าบ่เป็นบ่
มึงเล่นมึงเล่นพอกับแม่เลยบ่เฮ้ย กูเลยสงะเลย
ทั้งนี้นะค่าลมเป็นต่อทั้งนั้นนะ ความหล่อเป็นต่อ
รูปหล่อเด้
เออนะ
ทั้งนี้ความหล่อเป็นรองทั้งนั้นความหล่อเด่นเลย
คันเว้าถึงแม่พี่น้องเอ้ย
ตาเอ้ยเมื่อหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ่ตา
บ่ คันเว้าถึงแม่แล้วบ่ต้องถามว่าบ่าวตาเป็นลูกไผ
ว้า ยัง ยังเอาให้ได้แล้ว
มาหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ่ตา
ถ้าแม่นพัวป้านะสั่งเบอร์บ่ต้องท่าและเกลือน่ะเสียเวลา
หล่นแล้วบ่
ป่าโลด
อืม
นวลแล้วบ่แม่เฒ่า
นวลกลางวงโลด
เพราะว่า
เอิ้น
ร้านเมื่อเพื่อนน่ะร้านใส่กันหนอก
หูโตบ่
พูดด้วยนะ
เอาใส่กันนอกไว้ก็บัดเอาหน้าแข้งนี่ติเจ้า
เพราะว่าแต่ละมื้อบ่ค่อยได้อยู่เพื่อนก็เมื่อเห็นหน้าเมียน่ะถือเครื่องตัดหญ้าไปเลย
อืม
เอิ้นน่ะ
ท่านเจ้าสิมาก็มาฮูบหญ้าซอยข่อยเด้อว่า
อืม
คันมาใกล้ๆเครื่องตัดหญ้าวี่ใส่
โอ้
ยังมีด ถอยออกถอยเขา
สุโม
สมไว้บ่
โสดคำใหญ่ๆหั้นนะ
เอาดูเห็ดคือบ่ไล่ด้วยหาไงลงเตียง
เสียดายเพิ่นว่า เสียเสียดายเสียเยี่ยมเมื่อก่อนเพิ่นว่า
เพิ่นน่ะ
ท่านน่ะโอ้ยมางี้เพิ่นเฮ็ดสองคำ
เพิ่น
บะหมี่นะ
ว่า
โอ้ยโย่ได้จากเสียสงคราม
แค่สิบ่มิดหรือบ่โม่เลยก็สิเปลี่ยนอยู่ ร้านตามตามตามใจมา
การเห็นผู้สาวแล้วมาข้ามสมๆกับว่าหวาน
อื่นบ่ได้ จะตามเสือ
เอาประกันทอยไปเลยปล่อยให้เจซ้ายนำคนเดียวบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บ้องนี่ในมันลายนะของมันสมแล้วยังแสบ ในมันจะเตะ
ประเด็นนี่บักเข้มใช่ปะ
เจซ้ายกินมะขามก็ยังบ่สมอยู่กระสุ่มกระซวยหัวใจ
มียาปวกแผลอยู่นะ ถ้าเป็นแผล
เอ้าบ่ตาก็ออกอีแล้ว
บ่ไหวแล้วก็เลยสม
เมื่อวานนี้เอ้ย ก็ขอขอบคุณเกือบหนึ่งหมื่นซับ
ฮะ
อยากจะพูดทีมงานเฮา
อืม
โอ้
ขอบคุณนั่นเจ้าภาพพ่อ
แม่
โตมาแต่ว่าเนี่ยกินมาใหายบ่ว่ายังนะเฮ้ยเอ้ย ได้หาหมื่นก็ไปแล้วหาร้อยก็ไปลืมให้เขาอีกเฮ้ย เจ๊เอ้ยไปนั่งเผาเอามาปุ่นเลย
มึงนะ อืม
อ้าวมันเป็นยังไง มันเป็นยังเที่ยวเรื่องเมื่อแล้ว
ประเด็กเข้มๆเนาะโมเนาะ
ฮัลโหลพอดีไม่เฒ่า
สอบเขาบ้าบ่ได้ยัง
ฮะ
มันจังบ่สม
เอาผ้าห่มปิดให้หน่อยเฮ้ย
ทางนี้เอาลงแล้วฮะ
ฮะ
เอาลงนี่ลงแล้ว
ยัง ยัง
แม่
มึงถามอยู่แล้ว
จำพร้อมจังเขาแหละ
เหลือเจทรายนำสมคนเดียวพี่น้องเอ้ย
มีบ้อนนั่น เนี่ยดึงลง
มึงมาแก้พาเนี่ยดึงลงอ่ะ
สมมะขามมะขามปลาบึกพี่น้องเอ้ยหน่วยบากใหญ่
ทำปลาบึก
ขามปลาบึก เอาปลาหมึกเลย <laughs> ปลาบึกวาดหน่วยมะขาม
เนี่ยโอ้โหมึงเซ็นมึงกับบอกกินบะ
บ่บ่ได้กินข้าว
เอาเพนนะ
ข้าวเช้าน่ะปั้นแล้ว ปั้นอยู่วัด ใช้สิสั่นกินเพลนจะคน ปั้นสี่หาสี่หาคำนมปลาเม่ง
ปั่นอันปั่นกันยังไง
ปั้นเขาเอินจังหันเลย
อืม แม่ก็
ลงจากหันบ่
ซื้อยาดำมาแล้วกินแล้วจะกินของแซ่บ
เห็นบ่พ่อใหญ่อ้อม เพิ่นกินอันยาอันน่ะ
อย่าไปกินอะไรได้เฮ้ย
เพราะว่าอ้วนตาตูบตาโป
ยาดำเรากิน
อ้วนทั้งผัวทั้งเมีย
กินยาดำนั่นแหละเห็นมัน
เนี่ยใหญ่นะไม่ค่ะ
เราเราตุ๊กเรา นักแข่งนักขา
อืม
มันกินแค่แล้วก็อยากกิน
อืมอืม
อันพ่อใหญ่นั้นเฮ็ดเมื่อกี้เขาแซ่บบ่าวควานไปซื้อเป็นหมัดเลยมาหายานะ จะมาหนาทุ่มบาดนี้ให้เพิ่นเศร้ากิน
หนาถูกทางหากายจ่อยเอาเก่า
พูดยา กินยาหลายพูด
อันเฮ้ออันรับแก้เสือเอานั้น เป็นมัดเป็นมัดอยู่กับต้นกระโตนปึดปุดอยู่ บ่ได้มีกระดูกขางคือเก่าได้
อืม
สันหลังเราเต็มเป็นแผ่นอยู่
ยังน้อย
ยังบ่ทันปรุงหันหมอหอย ลืมเลย จะปรุงแล้วไหมเฒ่า จะหน่อยจะเข้าไปปรุง หอยจะเพิ่นได้มันจะใช้ตาสะอ่อน
อืม
อีหยัง
อย่างต่อ
จิกอีกเลยเอ้าเขาไปปัดอันในในเด้ทิศอันบ่นอนพอเฒ่าอันเด้ปัดหอยโดดนะ
กำลังอยู่ท้ายคลิปนะ
จิกจนว่าจนออกห่อนเบิด ห่วงบ่ให้เขาไปใกล้แถวน่ะ
ห่วงมันมันนอนพอมันบอก
เออ นี่เสร็จแล้วก็ไล่จิกมือว่าเพิ่นห่วงเอ้า
อืม
หัวละปุ๊บ
สุกแม่ง <laughs> บ่ไหวแล้ว
สามสี่ขอเห็นคำเดียว
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนนะ
ไว้ เฮ้ย
<laughs> โอ้
นี่บ่
บ่ไหวว่าซั่น
ไว้ไปละ
เออเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
เบิดลายหมาอยู่ได้ซองสามหมาหมาบางอย่างบางอย่าง
อืม อาด
ยากจ้า
เอี้ยง
อ่ะ
กับกล้วยกับกล้วย
ติดมายังเขาแก้มเลย
ผู้
กับปลา
ผู้อันนี้เรียกว่า
กับกล้วยกับกล้วยกับปลา
อันนี้เลย
เออเพิ่นหาพ่อเพิ่น
เออเฮ้ย
จังที่คาดว่านะ
นางโตแสบ
โทรมาหากู เจ้าไทยเจ้า
ผู้หญิงนะ
มีเจ้า
โมเมเด้
ชายไหน
เอี้ยง
โมมีเฮาคือว่าโมโมต
กับกล้วยกับกล้วยกับปลา โอ้ยคันแขวเลยเอียงเลย
โอ้เอาหนู
จิกเก่ง
นั่นสิว่าเอานะ
เอียงบ่ตาผู้ชายโทรมาจีบฉันบ่
บ่
ระวังเด้อแรงนอนนอกหมุง
อืม <laughs> เอ้า เจ๊สายหายเลยพี่น้องเลย <laughs> สังคมกบหนาวันนี้ <laughs> ไปทางไหนกับพักกันกบกับไพ่ของลาวพี่น้อง
หนาวน้อย
<laughs> บ่มีใครสนใจเลย กบอย่างเดียววันนี้พี่น้องเอ้ย อะไรพี่น้องวันนี้ฉันอำลาพระจากพี่น้องเนาะ สวัสดีครับมาเบิ่งกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจแม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
ฝากติดตามช่องน้องเมย์เด้อปะลุงฝากติดตามช่องบ่าวโม่เด้อพี่น้อง
สองบามูพี่น้องสองน้องเม็ด ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่
ฝากติดตามช่องบาตาในเด้อปาลุง
ยังบ่เบิดพี่น้อง
กำลังนั่งกำลังสิงายหลังเลย
<laughs> พอกันคลิปหน้ากับสบายดี